สวัสดีครับ EP นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง 13 เรื่องที่คน introvert หรือว่าคนเก็บตัวชอบทำแต่ว่าอาจจะดูแปลกสำหรับคนอื่นนะครับ คน introvert หรือว่าคนเก็บตัวจะมีนิสัยหรือว่าพฤติกรรมบางอย่างที่ตัวพวกเขาเองรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาสามัญมากที่จะทำในแต่ละวันนะครับ แต่ว่าสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ใช่คน introvert ก็อาจจะดูว่าแปลกๆอยู่สักหน่อย มีอะไรบ้างวันนี้เราจะเอามาฝากกัน 13 อย่างนะครับ ข้อ 1 ใส่หูฟังอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะไม่ต้องคุยกับใคร หรือว่าป้องกันไม่ให้คนอื่นมาชวนคุยนะครับ การใส่หูฟังจะช่วยให้พวกเขารู้สึกสงบแล้วก็ผ่อนคลายทำให้พวกเขาล่องลอยอยู่ในโลกของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องกังวลกับเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับตัวเองโดยตรง หรือว่าการทักทายที่คนอื่นทักทายมาโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวนะครับ มันไม่ได้ใส่เอาไว้แค่เพื่อที่จะปิดกั้นผู้คนนะครับ แต่ว่ามันเป็นการช่วยให้จิตใจของคน introvert เองก็สงบลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่าพอดแคสต์หรือแม้แต่ความเงียบที่ถูกหูฟังกั้นเอาไว้ มันจะช่วยสร้างเกราะป้องกันที่ทำให้เกิดความสบายใจ ช่วยปกป้องพวกเขาจากปฏิสัมพันธ์ที่วนเวียนอยู่รอบตัวให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับ มันช่วยให้คน introvert มีพื้นที่ในการที่จะชาร์จพลังใหม่ในที่สาธารณะ ช่วยให้พวกเขารักษาสมดุลทางอารมณ์เอาไว้ได้ การใส่หูฟังกลายเป็นสัญลักษณ์ที่บอกในทำนองว่าฉันพอใจแบบนี้ขอบคุณที่เข้าใจ ข้อ 2 แกล้งทำเป็นคุยโทรศัพท์กับใครบางคนเมื่อเห็นคนที่รู้จักนะครับ บางครั้งคน introvert ต้องการที่จะหลีกเลี่ยงการพูดคุยแบบสัพเพเหระ หรือว่าการคุยเล่นเรื่อยเปื่อย หรือว่าต้องรับมือกับแรงกดดันจากการโต้ตอบกับผู้คนแบบที่ไม่ได้ตั้งตัวหรือว่าไม่รู้ตัวล่วงหน้านะครับ การที่พวกเขาถือโทรศัพท์แนบหูไว้เหมือนกำลังคุยกับใครสักคน อาจจะรู้สึกเหมือนเป็นทางออกแบบด่วนๆหรือว่าง่ายๆ ที่ทำให้พวกเขามีข้ออ้างที่สมเหตุสมผล ในการหลีกเลี่ยงการพูดคุยที่อาจจะสร้างความเหนื่อยล้าทางจิตใจให้กับพวกเขาได้นะครับ พวกเขาไม่ได้พยายามที่จะไม่เป็นมิตรนะครับ แต่ว่าบ่อยครั้งพวกเขาเพียงแค่ต้องการเวลาในการปรับอารมณ์เพื่อที่จะเตรียมใจอีกหน่อย คนเก็บตัวจะชอบความสงบและชอบการคุยที่มีความหมายมากกว่าการทักทายแบบเร่งรีบหรือว่าแบบผิวเผินนะครับ มันทำให้พวกเขาทำเป็นว่ากำลังยุ่งอยู่กับโทรศัพท์ ช่วยให้พวกเขาประหยัดพลังงานได้อย่างปลอดภัย การทำแบบนี้มันจะช่วยปิดกั้นการรบกวนได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ช่วยให้คน introvert นิ่งสงบได้สักครู่ก่อนที่จะใช้ชีวิตต่อไปในสังคมนะครับ ข้อ 3 ถ้ามีคนน้อยมีที่นั่งว่าง การวางกระเป๋าเอาไว้บนที่นั่งข้างๆตัวบนรถบัส เป็นวิธีที่คน introvert มักที่จะเลือกใช้ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้มีคนมานั่งข้างๆ แต่ถ้าคนเต็มทุกที่นั่งก็ปล่อยให้เป็นไปตามที่มันถูกต้องนะครับ การวางกระเป๋าหรือว่าสิ่งของไว้บนที่นั่งข้างๆ มันเป็นวิธีที่ดีในการป้องกันพื้นที่ ไม่ให้คนเข้ามาใกล้เร็วเกินไปนักนะครับ แม้ว่ามันอาจจะดูเป็นการเบียดบังพื้นที่คนอื่นอยู่บ้าง แต่วิธีนี้จะถูกใช้บ่อยถ้าบนรถหรือว่าที่อื่นๆ อย่างเช่นในโรงอาหารมีคนไม่มากนัก คนเก็บตัวมักจะต้องการพื้นที่เงียบๆที่จะได้นั่งคิด หรือว่าคลายเครียดโดยที่ไม่ต้องอึดอัดจากคนแปลกหน้านะครับ การวางกระเป๋าเอาไว้แทนอาจจะเป็นเพียงการสร้างพื้นที่สงบๆให้กับคน introvert ได้โล่งใจ แล้วก็ได้ใช้ความคิดแบบเพลินๆ นี่ไม่ใช่การไม่ชอบผู้คนนะครับ แต่ว่ามันเป็นกลยุทธ์ในการปกป้องพลังงานทางจิตใจของพวกเขา การกระทำเล็กๆน้อยๆพวกนี้สามารถที่จะทำให้การเดินทางมีความเครียดน้อยลง และก็ช่วยให้คน introvert มีความรู้สึกปลอดภัย แล้วก็ทำให้พวกเขาไปถึงจุดหมายด้วยความสดชื่นแทนที่จะเหนื่อยล้า แต่ถ้ามีคนมากมายบนรถหรือว่าในสถานที่นั้นการให้ที่นั่งแก่คนอื่นตามสิทธิ์ที่พวกเขาควรจะได้ก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับ ข้อ 4 คน introvert จะบอกว่าพวกเขามีงานต้องทำอยู่พอดี เมื่อมีคนขอให้พวกเขาออกไปพบ หรือว่าไปเที่ยวข้างนอก ทั้งที่จริงแล้วพวกเขาแค่ต้องการจะอยู่ในห้องแล้วก็พักผ่อนอยู่คนเดียวนะครับ บางครั้งคน introvert ต้องการความสบายของสถานที่ที่กันไว้เหมือนเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ส่วนตัวนะครับ มากกว่าที่จะไปอยู่ร่วมกับคนอื่น ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่เห็นคุณค่าของมิตรภาพ หรือว่าไม่ชอบการสร้างสายสัมพันธ์นะครับ แต่ว่าคนเก็บตัวหรือว่าคน introvert มักที่จะชาร์จพลังของตัวเองด้วยการทำกิจกรรมที่เงียบสงบ อย่างเช่นการอ่านหนังสือ การเขียนไดอารี่ หรือเพียงแค่นั่งนอนคิดอะไรไปเรื่อยในบรรยากาศสบายๆ การบอกว่าพวกเขามีแผนงานหรือว่ามีงานที่ต้องทำเป็นวิธีที่ดีในการปกป้องช่วงเวลาส่วนตัวที่มีค่า โดยไม่ทำให้คนอื่นขุ่นเคืองนะครับ ช่วยให้พวกเขาทนุถนอมช่วงเวลาพักผ่อนที่แสนสบาย ซึ่งในทางกลับกันจะช่วยให้พวกเขาได้แสดงตัวตนได้อย่างเต็มที่มากขึ้นเมื่อพวกเขาตัดสินใจที่จะเข้าสังคมในภายหลังนะครับ ข้อ 5 การพูดคุยเล็กๆน้อยๆหรือว่าคุยแบบสัพเพเหระ ถือเป็นสิ่งที่พวกเขาเลือกที่จะหลีกเลี่ยงอย่างสุดความสามารถถ้าเป็นไปได้นะครับ สำหรับคนเก็บตัวหรือว่าคน introvert การพูดคุยเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสภาพอากาศ หรือว่าเรื่องผิวเผินที่คุยแล้วผ่านไป อาจจะทำให้พวกเขารู้สึกเหนื่อยล้าอย่างน่าประหลาดใจ คน introvert จะชอบความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง แล้วก็การแลกเปลี่ยนที่จริงใจ เจาะลึกถึงแนวคิดที่มีความหมาย การพูดคุยเล็กน้อย หรือว่าทักทายพอเป็นพิธี บางครั้งมันก็จะดูฝืนๆ ผิวเผิน หรือว่าซ้ำซาก พวกเขาโหยหาในสิ่งที่มีสาระมากกว่านี้ ไม่ใช่ว่าคน introvert หรือว่าคนเก็บตัวจะปฏิเสธการพูดคุยกับคนทั้งหมดนะครับ พวกเขาแค่ชอบการพูดคุยที่มันกระตุ้นความคิด และก็มีอะไรที่เป็นแบบเนื้อๆเน้นๆ อย่างจริงใจมากกว่านะครับ เมื่อคน introvert พูดว่าการพูดคุยเล็กๆน้อยๆถือเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่ชอบ ก็หมายความว่าพวกเขาอยากจะใช้พลังงานของตัวเองไปกับการพูดคุยที่กระตุ้นความอยากรู้ และก็สร้างความเข้าใจที่แท้จริง ถ้าคุยในเรื่องที่สร้างสรรค์หรือว่าเป็นสาระจริงๆ คนเก็บตัวก็จะรู้สึกว่าได้รับการรับฟัง มีคุณค่า และก็เชื่อมโยงกันอย่างแท้จริงนะครับ ข้อ 6 พวกเขาจะพบความสุขสูงสุดเมื่ออยู่กับตัวเองนะครับ การอยู่คนเดียวไม่ได้มีค่าเท่ากับความโดดเดี่ยว แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับความเหงาแต่อย่างใดนะครับ คนที่เก็บตัวหรือว่าคน introvert มักจะรู้สึกสงบสุขมากที่สุดเมื่อได้นั่งทบทวนความคิด ได้อ่านหนังสือดีๆ หรือว่าได้สำรวจโลกภายในของตัวเองอย่างเงียบๆนะครับ การอยู่ตามลำพังสามารถที่จะนำมาซึ่งความชัดเจนทางอารมณ์ แล้วก็กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์และการรับรู้ตัวเองของพวกเขานะครับ การใช้เวลาอยู่กับตัวเองเป็นโอกาสในการชาร์จพลังทางอารมณ์ ไม่มีความเรียกร้องต้องการหรือว่าเสียงรบกวนจากภายนอก ช่วงเวลาส่วนตัวที่ล้ำค่านี้ช่วยให้คนเก็บตัวสามารถที่จะคัดแยกความคิดไตร่ตรองแนวคิดต่างๆ และก็ฟื้นฟูสมดุลให้กับตัวเองหลังจากอยู่ในสังคม เมื่อคน introvert พูดว่าพวกเขาพบกับการปลอบโยนเมื่ออยู่กับตัวเอง นั่นหมายถึงการแสดงความเอาใจใส่ต่อตัวเอง เป็นการยอมรับความสงบสุขที่เกิดขึ้นจากการได้อยู่กับตัวเองนะครับ ข้อ 7 พวกเขาอยากมีเพื่อนแค่ 2-3 คนมากกว่าที่จะมีเป็นร้อยนะครับ คนเก็บตัวมักที่จะสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและก็มีความหมายกับกลุ่มคนกลุ่มเล็กๆมากกว่าที่จะกระจายสายสัมพันธ์ที่ตื้นเขินหรือว่าผิวเผินไปทั่วกับคนจำนวนมากนะครับ พวกเขาให้ความสำคัญกับความไว้วางใจความหลงไหลร่วมกันแล้วก็บรรยากาศแห่งความเข้าใจมากกว่าตัวเลขจำนวนเพื่อนที่มีนะครับแทนที่จะมองหา connection ขนาดใหญ่ที่มีคนมากมายพวกเขาก็จะเลือกคนเพียงไม่กี่คนที่รู้สึกถูกใจจริงๆซึ่งการพูดคุยหรือว่าอยู่ด้วยแล้วจะรู้สึกจริงใจให้การสนับสนุนกันแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กันและกันนะครับ การมุ่งเน้นไปที่การเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งมากขึ้นจะช่วยให้รู้สึกสบายใจและก็เป็นอิสระที่จะเป็นตัวของตัวเองโดยไม่ต้องคอยอธิบายอยู่ตลอดเวลาซึ่งไม่ได้หมายความว่าคน introvert นั้นจะไม่สามารถเข้าสังคมกับคนอื่นๆได้มากกว่านี้แต่เป็นเพียงการต้องการความจริงใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์ใดๆก็ตามยืนอยู่บนรากฐานที่มั่นคงของความเคารพและความเอาใจใส่อย่างจริงใจนะครับ ข้อ 8 คน introvert หรือว่าคนเก็บตัวมักจะหาเทคนิคที่อ่านข้อความในแอปส่งข้อความแบบที่จะไม่โชว์ให้อีกฝ่ายมองเห็นสถานะว่าข้อความนั้นถูกอ่านแล้วหรือว่าถูกมองเห็นแล้วนะครับ บางครั้งคน introvert ต้องการเวลาสักระยะหนึ่งในการที่จะประมวลผลก่อนที่จะตอบกลับ การอ่านข้อความที่ถูกส่งมาแบบเร็วๆผ่านการแจ้งเตือนหรือว่าบางคนอาจจะถึงกับหาเทคนิคที่ใช้ได้กับบางแอปมาใช้เพื่อที่จะอ่านข้อความโดยไม่ให้คนที่ส่งมาเห็นว่าอ่านแล้วการทำแบบนี้มันจะช่วยสร้างระยะการตั้งสติที่มีค่าทำให้คนเก็บตัวหรือว่าคน introvert นั้นมีเวลาคิดว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรจริงๆหรือว่าต้องการพูดอะไรจริงๆนิสัยนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเฉยชาต่อใครหรือว่าต้องการที่จะเล่นเกมทางจิตใจกับใครนะครับแต่ว่ามันเป็นการหลีกเลี่ยงการตอบอย่างรวดเร็วที่มันอาจจะดูดพลังงานทางจิตใจของพวกเขานะครับ สถานะของข้อความที่แสดงว่ายังไม่เห็นหรือว่ายังไม่อ่านสามารถช่วยให้พวกคน introvert เลือกเวลาที่จะตอบกลับอย่างมีสติมากขึ้นในภายหลัง มันเป็นวิธีที่นุ่มนวลและอ่อนโยนของคนเก็บตัวในการควบคุมวิธีการแล้วก็ควบคุมเวลาที่พวกเขาจะตอบกลับไปในภายหลังโดยให้แน่ใจว่าการสื่อสารของพวกเขาจะมาจากความตั้งใจที่แท้จริงไม่ใช่การโต้ตอบอย่างเร่งรีบหรือว่าถูกบังคับด้วยเวลาซึ่งพวกเขาไม่ถนัดนะครับ ข้อ 9 พวกเขานิ่งๆเฉยๆแล้วก็จะพูดเมื่อจำเป็นเท่านั้น คนเก็บตัวมักจะชอบฟังสังเกตแล้วก็ไตร่ตรองก่อนที่จะเสนอความคิดเห็นพวกเขาเชื่อว่าการพูดอย่างตั้งใจจะนำไปสู่การมีส่วนสนับสนุนที่มีความหมาย การไม่รีบพูดช่วยให้พวกเขามีพื้นที่สำหรับการทำความเข้าใจความแตกต่างอ่านสัญญาณทางอารมณ์แล้วก็ตอบสนองอย่างมีสติ นี่ไม่ได้หมายความว่าคน introvert เป็นคนที่ไม่มีความคิดเห็นหรือว่าไม่มีแนวคิดอะไรที่จะเสนอคนอื่นนะครับ แต่ว่าพวกเขาชอบแสดงออกอย่างมีสติมากกว่าที่จะพูดคุยอย่างไม่รู้จบเพียงเพื่อที่จะเติมเต็มบรรยากาศไม่ให้เกิดความเงียบหรือว่าไม่ให้เกิด dead air เท่านั้นนะครับ การเลือกคำอย่างระมัดระวังจะช่วยรักษาความถูกต้องแท้จริงแล้วก็หลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดที่ไม่จำเป็น แม้ว่าอาจจะดูเป็นการไว้ตัวสักหน่อยแต่ว่าการปฏิบัตินี้ก็เป็นการแสดงความเคารพทั้งต่อความคิดของพวกเขาเองและต่อคนอื่นด้วยนะครับ คน introvert จะเลือกช่วงเวลาที่จะพูดด้วยความตั้งใจแล้วก็ชัดเจน ข้อ 10 สัดส่วนเวลาในการฟังของพวกเขานั้นจะมีมากกว่าการพูดเป็นอย่างมากนะครับ การเป็นผู้ฟังที่ดีมักจะเป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับคน introvert อยู่แล้ว พวกเขาสนุกกับการรับฟังเรื่องราวของคนอื่น วิเคราะห์รายละเอียดอย่างเงียบๆ แล้วก็ให้การสนับสนุนหรือว่าให้คำแนะนำอย่างจริงใจ การฟังช่วยให้พวกเขาเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง แสดงความเห็นอกเห็นใจผ่านการใส่ใจ พวกเขามักจะไม่เร่งรีบที่จะเล่าเรื่องราวของตัวเอง เว้นแต่เรื่องราวนั้นจะเกี่ยวข้องจริงๆ หรือว่าจะเป็นประโยชน์จริงๆ ความอดทนนี้จะช่วยสร้างความไว้วางใจ และก็ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าได้รับการรับฟังแล้วก็เข้าใจ คนที่เป็นคนเก็บตัวหรือว่าเป็นคน introvert นั้นมักจะแสดงความสนใจอย่างแท้จริง พวกเขาจะมุ่งเน้นไปที่อารมณ์ และก็ให้ความสำคัญกับคนที่กำลังพูด ผลลัพธ์ก็คือเกิดสภาพแวดล้อมที่เพื่อน หรือว่าคนที่พวกเขารักรู้สึกปลอดภัยที่จะเปิดใจ มั่นใจว่าคำพูดของคน introvert มีคุณค่า แล้วก็ได้รับการพิจารณามาแล้วอย่างรอบคอบนะครับ ข้อ 11 พวกเขาชอบกินอาหารคนเดียว การกินอาหารคนเดียวอาจจะเป็นสิ่งที่สบายใจมากสำหรับคน introvert ได้อย่างเหลือเชื่อนะครับ มันช่วยให้พวกเขาหลุดพ้นจากบทสนทนาหรือว่าการพูดคุยที่กดดัน และก็มีเวลาเพลิดเพลินกับอาหารแต่ละคำตามจังหวะของตัวเอง พวกเขาอาจจะสามารถอ่านหนังสือดีๆไปด้วย แล้วก็ปล่อยใจให้ล่องลอย หรือเพียงแค่ทบทวนเรื่องราวในแต่ละวันในขณะที่ผ่อนคลายไปกับการดูแลตัวเองอย่างเงียบๆนะครับ มันเป็นการดูแลตัวเองที่แสนสบายที่ทำให้พวกเขารู้สึกมีพลังมากกว่าที่จะรู้สึกหมดแรง การกินอาหารคนเดียวยังทำให้รู้สึกถึงความเป็นอิสระทำให้พวกเขามั่นใจว่าสามารถมีความพึงพอใจได้เมื่ออยู่กับตัวเอง การทำเช่นนี้จะช่วยสร้างความสดชื่น และก็ปลดปล่อยพวกเขาได้อย่างน่าประหลาด ทำให้คน introvert รู้สึกผ่อนคลายในโอกาสที่จะได้เพลิดเพลินกับมื้ออาหารที่สงบ และก็มีสมาธิ โดยไม่ต้องมีเสียงพูดคุยจากภายนอกนะครับ ข้อ 12 พวกเขาชอบพื้นที่ของตัวเอง พื้นที่ส่วนตัวทั้งพื้นที่ทางร่างกาย และก็พื้นที่ทางจิตใจ จะมีความสำคัญต่อคน introvert เป็นอย่างมาก พวกเขาต้องการพื้นที่เพื่อที่จะหายใจ รวบรวมความคิด และก็เติมพลัง ไม่ว่าจะเป็นมุมสบายๆในบ้านที่อยู่ร่วมกัน หรือว่ามุมเล็กๆในสำนักงาน การมีพื้นที่ส่วนตัวจะช่วยให้รู้สึกปลอดภัย ไม่ใช่แค่การทำตัวห่างไกลหรือว่าเย็นชาต่อคนอื่นนะครับ แต่ว่ามันเป็นการปกป้องความเป็นอยู่ที่ดีทางอารมณ์ของพวกเขา การรักษาขอบเขตที่เหมาะสมรอบตัวจะทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจ และก็อยู่กับคนอื่นได้ดีมากขึ้นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม การเคารพข้อกำหนดเรื่องพื้นที่ส่วนตัวจะทำให้คน introvert นั้นมีสมาธิ มีความเข้าใจ และมีสติสัมปชัญญะอย่างเต็มที่เมื่อพวกเขาเลือกที่จะมีส่วนร่วมกับผู้คนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อ 13 พวกเขาไม่ชอบรับโทรศัพท์เว้นแต่เมื่อจำเป็นต้องรับ การได้รับโทรศัพท์โดยที่ไม่คาดคิด หรือว่าไม่ได้ตั้งตัวอาจจะทำให้คน introvert รู้สึกขัดใจนะครับ อย่างเช่นโทรศัพท์เรื่องงานในตอนเช้าตรู่เกินไป หรือว่าในตอนดึกทั้งๆที่ควรโทรในเวลาปกติ หรือว่าโทรศัพท์ถามความคิดเห็นในเรื่องที่สำคัญโดยไม่ได้บอกมาล่วงหน้า ทำให้คน introvert ต้องเริ่มสนทนาในสิ่งที่ไม่ได้เตรียมใจเอาไว้ คนเก็บตัวหรือว่าคน introvert มักจะสบายใจกับเรื่องที่ไม่เซอร์ไพรส์นะครับ ซึ่งพวกเขาสามารถที่จะวางแผนการโต้ตอบได้ เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะให้ความคิดเห็นที่ถูกต้อง การเมินเฉยต่อสายที่คิดว่าไม่เร่งด่วน จะทำให้พวกเขาควบคุมได้ว่าจะติดต่ออย่างไร และติดต่อเมื่อใด นิสัยนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการไม่ให้ความสำคัญหรือว่าไม่แคร์ผู้คนนะครับ แต่ว่ามันเป็นการรักษาพลังทางอารมณ์ของพวกเขาเอาไว้ การส่งข้อความหรือการโทรตามกำหนดจะทำให้รู้สึกสบายใจมากขึ้นทำให้พวกเขาตอบสนองได้ตามจังหวะของตัวเอง โดยพื้นฐานแล้วคนเก็บตัวให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่รอบคอบ และก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงความต้องการทางสังคมแบบที่กระทันหันโดยไม่ได้ตั้งตัวนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มันทำให้พวกเขารู้สึกกดดัน หรือว่าหมดแรงได้ง่ายกว่าคนทั่วไปนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ 13 ข้อ และคุณผู้ฟังสามารถที่จะมีส่วนร่วมกับช่องนี้ได้ 4 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือรับบทความหรือว่าสคริปต์เนื้อหาของ EP นี้ไปอ่านได้ฟรีในรูปแบบของไฟล์ PDF นะครับ คุณผู้ฟังทุกท่านสามารถที่จะแจ้งขอบทความไปอ่านได้ท่านละ 1-3 EP โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ยกเว้น EP ที่เป็น Ebook หรือว่าเป็นหนังสือเสียงนะครับ โดยแจ้งหมายเลข EP ที่ต้องการไปได้ที่ line @unlimitedmindset โดยหมายเลข EP จะอยู่ที่ท้ายคลิปแต่ละคลิปนะครับ หรือไม่ก็วิธีที่ 2 สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องเพื่อที่จะอ่านบทความหรือสคริปต์เนื้อหาในช่องนี้ให้ครบทุก EP ตั้งแต่ EP ที่ 1 จนถึง EP ปัจจุบัน แล้วก็ชมคลิปพิเศษที่ดูได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ โดยสมัครได้ที่เมนูหน้าแรกของช่องเลยนะครับ หรือว่าวิธีที่ 3 สามารถที่จะซื้อหนังสือพัฒนาตัวเองผลงานแปลของแอดมินช่องนี้ คุณผู้ฟังท่านใดที่ชอบอ่านหนังสือเล่มกระดาษ ก็สามารถที่จะให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนช่องนี้ได้ ด้วยการซื้อหนังสือผลงานของแอดมินนะครับ ดูลิงก์ซื้อหนังสือได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับ หรือว่าจะสอบถามทางไลน์ก็ได้เช่นกัน แล้วก็วิธีที่ 4 สามารถที่จะสมัครสมาชิกแบบเหมาจ่ายรายปี เพื่อที่จะอ่านบทความ e-book ที่เป็นเนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของทุกคลิปในช่องนี้ ในราคาปีละ 800 บาทนะครับ จะได้อ่านบทความรวมถึง e-book ของทุก EP ย้อนหลังตั้งแต่คลิปที่ 1 มาเลยนะครับ จนถึงคลิปปัจจุบัน แล้วก็ที่จะทำคลิปและทำ e-book ต่อไปข้างหน้าอีกเป็นเวลา 1 ปีเต็มนับจากวันที่สมัครนะครับ สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่ Line @unlimited mindset นะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบก็สามารถที่จะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset ได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ